เดี๋ยวอันอันนี้อันนี้มาเสงใช่ไหม
ว่าไปถ้าเราอยากไปเอา skin จากข้างนอกมาใช้ทำไงวะ
ก็ตรง skin ครับ
อาร์ตอันนี้มาเสงใช่ไหม
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม
อันนี้มาเสงเดี๋ยว
ก็ ก็ในรูป ไอ้ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผม ก็ตรงเปลี่ยน ก็ตรง Custom อะ
อันนี้ปีจอโอเคอันนี้มาเสง
Custom แล้วก็ตรงโหลดอะ
อ๋อมันจะมาโผล่ตรงไหน
โหลด โหลด Preset อะ
ใช่เป็นงูมาเสง
Preset เออ
พี่เนคุณคุณคุณกด
พี่แทน
escape ดิ
แล้วก็เปิด Open Open
พี่เนคุณกด escape ดิ อะ คุณกด escape มาอ้าว หายไปไหนวะ
โหลด Preset
เจอละ
อา
เขาหายไปแล้ว
เขาตายแล้ว
เคหายไปเลย อะไรผมมานั่งแก้พัซโซต่ออันนี้ละกา เออ
ไหนบอก
อันเนี้ยอันเนี้ยละกาเดี๋ยว
อันนี้คือตัวอะไร หมา
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
หมา
โอเค
เฮ้ย มูซัน โอ้ ตัดคอ ตัดคอ นั่น นั่นหมาหรือนี่อะไร นี่หมูเหรอ?
นี่หมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใช่เหรอดูก่อน
ไอ้เหี้ย นั่นคือหมาไง หมาก็แย่แล้วอะ
อ๋อหมูหมู
ออกไปไงอะ
มันมันหูหมูโอเคใช่
กูยังอยู่ข้างนอกห้องอยู่เลย
กด Escape ครับ กด Escape อยู่หน้าล็อบบี้แล้วกด Escape
แต่พี่เนหายไปแล้วนะโอ้แม่งวุสันว่ะ
ก็
อา
ไม่เป็นไรนะกูก็กดจอยเกมแม่งเลยจบแค่นี้
อะฮะ มูซันเหรอมูซัน มา มานี่
เอ้ยนี่ไงมีหัวหนึ่งนี่
เราไปคามุยกันดีกว่ามา <chuckles> เราไปคามุยกันดีกว่า
คุณจะ ไม่เอาด่าน water ได้ไหม
ผมอยู่ในล็อบบี้
เอาด่านถ่านหินดีกว่า
ด่าน water เฮียอะไรล่ะกูมาอันนี้กันอยู่
อา เราไปคามุยกันดีกว่า
มามาเคลียร์ puzzle กันอยู่เนี่ย อ่ะพี่เจอฉลูอะ
เอ๊ะ ทำไมผมยังเข้าไปไม่ได้วะ
อา กด Escape ไง อยู่หน้าล็อบบี้แล้วกด Escape
อ๋อ
ผมเจอฉลูอะ
จับมือเขา
มาเลยฮะ
อ้าว ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่มือ
สวัสดีฮะ
ฉลู โอเค
จับมือเขาไว้
เหลือกระต่ายกับมะมะโลง
เอาไปหาใช่ไหม
อืมก็ไม่อะมันเป็นล็อบบี้อะ
เดี๋ยวมันอยู่ไหน
มันเป็นล็อบบี้แต่ว่ามันเหมือนทำอะไรได้ก็เลยจะลอง
แค่มาเล่นเรา นี่ไงล็อบบี้ในไอ้โพรไฟล์ไอ้นั่นเกมไง ล็อบบี้ตรุษจีน
เนี่ยมีมีหัวมังกรตรงนี้หนึ่งอัน
โอ้โฮ
อุ้ย Fuck is this มีตำลึงด้วย
อืมตำลึง
อ๋อนี่ไงเจอหัวกระต่ายละแต่ต้องน่าจะ
นี่ไง หัว หัว หัว
น่าจะต้องอันนี้
หัวอะไรไม่รู้ ไอ้เหี้ยไม่รู้
โอเค ออกมา หนักชิบ
มันขาดหัวอะไรอะ?
มันขาดหัวอ่ากระต่ายพี่เจอหัวกระต่ายแต่มันอยู่ในน้ำแข็งออกเอาออกไม่ได้
โอเคได้หัวมังกรมาแล้ว
โอเค
ข้างบนน่ะมีหัวอะครับ หัวใครไม่รู้
เหลือเหลือหัวลิงอีกอันหนึ่งเพราะถ้าผมเจอกระต่ายแล้ว
อ้าว
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
อ้าวไม่ต้องหยิบนี่หว่า What the fuck ก็นึกว่าแผ่นน้ำแข็งโถ โง่จริงเรา
หัวมันอยู่ข้างบนพี่แทน
โอเค
เขา
ตู้
ให้ชนกัน โอ้ยเหี้ยดู
มุมกล้องมันแปลกเว้ย
อืม
นี่คือครบแล้วเหรอ
ยังยังเหลือยังอยู่คามือ
ครบแล้วอะไรเขาจุดประทัดลิงกันเลย
ตัว
แต่แม่นางคนนี้นี่ใครกันนะ
โอ้ ผมเองครับ
อ้าวไอ้เหี้ยถือหัวลิงลงน้ำเรียบร้อยรอด หัวลิงอยู่บนนู้นนะพี่ บนนู้นอ่ะนู่น
ไอไอเนี่ยก็ตายไอลูก
เจจีคองเหรอ
ใช่ใช่ก็ตาย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วหัวลิง
ที่เหลือลิง
อยู่นู่นอ่ะนู่นอ่ะ
Where is monkey?
ไหน
อยู่นู่นเว้ยข้างบนอ่ะ
Oh shit.
ข้างบนนู่นอะ ผมเอาลงมาได้แล้วแต่มันโดดลงน้ำแล้วก็เรียบร้อยตัวแตก พี่เจเขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นใครอ่ะ
อ่า
ผมเป็นไอ้
ที่มันลิงหมาเนี่ย
ไอ้มนุษย์ซูเปอร์แมน
คน เคยเคยฟังเพลงว่าไอเพลงไอเด็ก เด็กอะไรสักอย่างอะ ไอเด็กที่มันแต่งชุดเหมือนจะ
อ่า
อืม
เป็นซูเปอร์แมนอะเออ
โอ้จำเพลงไม่ได้
เจ้าชายน้อย
อ๋อ
มันร้องว่ายังไงนะจำชื่อ
เดี๋ยวนะมันมีอะไรที่มันคล้ายๆกับเครื่องร่อนนะ
ของครูเพ เออของครูเพจำได้ละชื่อวงวงที่
โอเค
จำไม่ได้ว่าชื่อเพลงอะไร
อย่าบอกนะแม่งโหดนี้เลยเหรอให้กูจับ
Chainsmoker
ไอเนี่ยนะ
ชื่อเพลงว่าซูเปอร์แมนเปล่า
เดี๋ยวจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่อะ
ไอ้เหี้ยไม่จริงเข้าไปจับไม่ได้
ก็บอกว่าแกใช้คามุยอยู่
โอเค นี่ใช่ไหมลิง Damn.
เราเราไปล่าสัตว์หากันนะพี่เจ เราไปล่าสัตว์หา
ล่าดีกว่า
อย่าลงอย่าลงน้ำอย่า
ใครอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย
อย่า โอเค เขายังจุดพลุอยู่เลย
ใครไม่จุดพลุอีกนะ
เราไปย่างสัตว์หากันดีกว่า
อืม ผู้มันไม่ได้มีดอกเดียวแต่ว่า
ในพีเจล่ะ
ฮะ
เสียงเบาเบา
ไปไหนนะ
เสียงเกมโคตรดัง เดี๋ยว
เอาเป็นหน่อไม้บางแดด
ไม่ต้องซื้อ
ดังจนไม่ได้ยินเสียงพวกคุณอ่ะ นั่นแหละ
ไม่ต้องซื้อ
แป๊บนึง
พี่แทนแม่งก็ติดใจพูดเหมือนที่ผมติดใจมาแล้ว
Damn.
ว่าไปนี่นะตายของพัน
ได้ achievement ด้วย
อะไรวะ
โซเดียกโอเค เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมันลึกนี่หว่า
เออเฮ้ยมันลอยได้ด้วย
อะไรอะไรขึ้น
เท่ไปดูเลย
เขาหยิบอะไรมาวะ
ผมหยิบไฟจุดธูปไงฮะ
ผม ผมไปมาขอพรกับเทพเดี๋ยวจะมาขอพรว่า เออ วันอาทิตย์นี้ขอให้ได้โทวะเถอะ
จะเป็น
ผมมาขอพร
โทวะ
ขอให้ได้โทวะจาก
ว่า
พูดว่ายังไง
การันตีนะ
เผาศาลาแม่ง
โทวะสมะ
เงี้ย <chuckles>
เฮ้ยไปเอาไฟมาดิจุดธูปไฟเข้ามา
ขอให้โทวะนะ
เออ
เออ
เดี๋ยว
เออจุดธูปหน่อยจุดเทียนจุดธูป
โว้
เฮ้ยเฮ้ย
กดเลย
ลอยขึ้นมาแล้ว เฮ้ยลูกแก้วมังกร
ลูกแก้วเว้ยอะไรอ่ะ เอาลูกแก้วไว้ไหน
เออ
ระเบิด
เย้เท่จังวะ ว้าว
อ๋อเป็นเสียงระฆังนี่เอง
เออ กูเล่นว่าวไอ้เหี้ย
เขาเล่นว่าว
ลูกแก้วไปไว้ไหนอ่ะ Where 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 to put it
เฮ้ยเขาไปว่าวกันแล้ววะและ
เออเนี่ย
และบนนั้นคืออะไรอะภูเขาไทซานตรงนั้น
ก็
มันมีหัวลิง
ที่ที่ ที่ที่เอาไว้ว่าวไงล่ะว่าแต่ใครมันมาดึงว่าวกูวะอยากได้ไปปีนเขาเอาเองดิ
เอาไปคามุยกันดีกว่า <chuckles>
ผมไม่รู้ผมแค่อยากจะ
ตอนนั้นกูก็สงสัยว่าอะไรนะหยิบว่าวแล้วแบบ จายเนี่ย จะเอาหัวไอ้นั่นไปด้วยแล้วก็มือข้างหนึ่งถือว่าวมือข้างหนึ่งจับหัวไงแต่แม่งไม่ยอมไอ้นี่ให้
เออ ทำได้ <chuckles> หัวอย่างหนักเลย
เอาชิบหายแล้ว
เพราะว่าถ้าเรายังไม่เริ่มเล่นมันจะอยู่ในล็อบบี้นี้ต่อไปนะครับผม
ลูกแก้วอย่างหนักอะคิดดู
อะไร ล็อบบี้นี้มันก็มีอะไรให้เล่นเยอะอยู่นะ
มันจะไม่ถึงไหนสักที
อ๋อมันก็ไปถึงไหนอยู่แล้วถูกป่ะ
เออทุกวันนี้ก็ไม่ถึงไหนอยู่
เราจะไปต่อไฟ
ช่างแม่งแค่อยากจะรู้ว่าไอ้ลูกแก้วมันทำอะไรได้ มันเกี่ยวอะไรกับไอ้ไอ้รถไฟเหาะเนี่ย
ไม่รู้อะผมมานั่งชิงช้าสวรรค์เล่นละ
เนี่ยมันมีรถไฟเหาะที่แบบแบบเป็นมันเป็น
เออมีรถไฟเหาะด้วยวะ
เออ
ทาง
คนเราต้องมีอารมณ์สุนทรีย์บ้างสิ
แต่คือผมไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ทางขึ้นรถไฟเหาะข้างบนมันขึ้นไปยังไง
นี่ไง
อะ
ก็
อา กูลงน้ำไอ้เหี้ย
นี่ไงของคุณอันนี้ข้างใน
ก็เอาว่าวเล่น
มันน่าจะอยู่ข้างบนน่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละพี่เจ นั่นแหละ ศาลานั่นแหละ
ไปไม่ได้
มีปุ่มด้วยวะ
นั่นคือรถไฟเหาะ
ม้าหมุนนี่หว่า
สปอนมาเนี่ย
รูปปลา ปลาดุก
Traveler
เราเรียกมันว่าปลาทองแล้วกันนะ
ไม่ใช่ปลาดุกเหรอ?
มันไม่ respawn สักที
กดปุ่มเลย เราต้องมีคนเปิดกดสวิตช์
ต้องเอาไปไว้ไหนเนี่ย
คนกดสวิตช์คุณจะตาย
อ๋อไอ้นี่ไง
ไอ้เหี้ย เออเราต้องการคนกดสวิตช์เพื่อเดินเครื่อง
เอาวอลไปทิ้งแล้ววอลไปรีสปอนไอ้เหี้ย
ไอเอาเอาลูกแก้วด้วยใครได้ถือลูกแก้วเลย เร็ว
กูถือไม่ได้กูติดบั๊กไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 หยิบให้เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว แต่ยังแต่ยัง
ติดบั๊กชิงช้าสวรรค์
โอเคปล่อยไป ไปนะ
เองอ่า เออมันมีเวลาให้อยู่
เอา มีเวลาอีกเนาะโอเค
ไอ้ปีกูติดบั๊ก
อ่าอุ้ย
โอ้จับแน่นๆจับแน่น
ไอ้เหี้ยนะกูอยากเล่นวอลที่นี่ซะหน่อยแม่งไม่ยอม
อย่าปล่อยนะ
ๆจับแน่นๆ <laughs> ไอ้เหี้ย นั่งหน้าด้วยครู <laughs>
อย่าปล่อยลูกแก้วอุ้ยโห
เออมุซันแม่งกระโดดมาพอดีเนี่ยเลยวะ
นั่น landing สวยว่ะคุณซัน มีเรือเลย
มุซันเกาะแน่นๆนะฮะคนนั่งข้างหน้าเลย <laughs> ไอ้เหี้ย
อาอย่าปล่อยลูกแก้วนะ
โอ้ย
ลูกแก้วนี้จะไม่มีวันตก
แล้ววุ้นสันแม่งเมื่อกี้โดดลงมาพอดีได้ไงไว้
โอ้ชิ
อืมว่าแต่พวกคุณไปนั่งรถไฟเหาะ
ใช่ฮะรถไฟเหาะสีกัน
กำลังเรากำลังหาจุดที่จะใส่ลูกแก้วอยู่
อาจจะขึ้นไปบนเขา
ใช่อยู่ข้างบน
บนบน
อ่าข้างบนนั่นแหละ
เขาเตียนเตียนแชมเบอร์ตรงนั้นก็ได้นะ
ลองขึ้นไปดู
สรุปจะขึ้นไป
เฮีย
เออ
เรา
ลูกแก้วตก
กำลังจะทำลูปแล้วไอ้เหี้ยลูป โอ้ย ตัวลอยแล้วเนี่ยฮะ
โอเคมันน่าจะจอดมันน่าจะจอดมั้งน่าน่าจะนะ
แน่นเลยใช่ไหมจับแน่นเลยใช่ไหม
ไม่น่ากูว่าไม่น่าจอดแหละกูว่ามันนี้มัน
ถ้าถ้าไม่จอดอาร์ตเตรียมกระโดดหนีเลย
มันทิ้งดิ่งอะนะ
กระโดดทำไมฮะไม่กระโดด
ถ้าในเคสที่มันมันมันไม่จอด อ๋อ
มันเป็นชานชาลาไง
ไม่ มันไม่จอด มันไม่จอด
ว้าจับแน่นๆ
มันไม่จอดไงอาร์ต คุณต้อง นั่นเป็น
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่า Final Destination สามไอ้เหี้ยใช่เลย
โอ้
ฉากรถไฟเหาะเนี่ย
กูอยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยทำไมตีมึงมาอยู่ที่หน้า
โอ้ shit
โอ้ย
กูเลย
ก็ดูมันทำลูปเดี๋ยวเหี้ย
เออ
สภาพเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยโหนมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่แม่งหลังหักแล้วมึงนี่
เออเราจะถือ
มือเนี่ยไหลหลุดเลย
เราจะถือลูกแก้วบ้ายังขึ้นมา
โอ้ย
ตัวกูยังอยู่ใช่
โยนทิ้งแม่น้ำ
อ่าอ่าอ่า
ไหมยังอยู่ไอ้เหี้ย
ดำน้ำดำน้ำดำน้ำกันหายใจ
โยนทิ้งแม่น้ำแม่งเลย
ดำน้ำเหรอ
นี่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
ดำน้ำ บุ๋มบุ๋ม ลูกแก้วอยู่ปะวะ <laughs> ไม่ใช่
อยู่
ไหลไปดำน้ำเลย
อยู่แต่มันลงลงไปไม่ได้ไงเมื่อกี้
เกือบแล้ว
โอเค
อ๋อ
โอ้โหโหแม่งเบรกอย่างเร็ว
ปัญหา ปัญหาคือมันลงไปไม่ได้
อันชลาอยู่นี่เลยเนี่ย
คือวิธีเดียวคือต้องกระโดดออกอ่ะ
ขึ้นไป
ขึ้นไปคุณเอาขึ้นไปมันกระโดดไม่ได้เพราะมันปิดแล้วเว้ยทางมันตันอยู่
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยนี่ป่ะเอามาใส่ตรงนี้ป่ะเอาลูกแก้วมาใส่นี่ป่ะ
ไอตรงพื้นอ่ะ
เนี่ยมันมีเหมือนให้ใส่อยู่อะ
โอ้ shit
ใช่ป่ะ
โอ้ย
เออ let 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 try it
แก้ว
<laughs> วนรอบแล้วเพิ่งรู้ว่าแม่งอยู่หน้าชานชาลาไอ้เหี้ย
เออใช่ว่ะ
เออ
กูตาย
มีปุ่มไปกดด้วยเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสีแล้ว แปลว่าอันนี้ไปไปจอดที่ภูเขาเซียนเปล่า
อ่าลองดูลองดูผมผมลองดู
เชี่ยวิธี
เอา
อ่า
คุณจะมาจับมือผมทำไมอะฮะ
แล้วทำไมตอนนี้มึงยังจับไม่เลิกอะเพราะกูปล่อยแล้วแต่คุณยังไม่ปล่อยอะ
เอาเอามือไว้
เออ
กูปล่อยแล้วนะ
ผมจับซ้ายขวาเลยพี่ผมจับซ้ายขวาแล้วนะไอ้เหี้ย
เออ
อ่าซ้ายขวาเหมือนกันฮะ
กู
<laughs> เอาไว้
กูไม่อยู่อะ
มีคน ลงไปว่ายน้ำก่อนแล้ว
เออ
ไปว่ายน้ำหนึ่งทีก่อนชุ่มใจ
โอเค
อันนี้กดแล้วปะ
กดแล้วกดแล้ว
โอเคฮะ
ไม่นะพี่เมย์ลาก่อน
<laughs> โอเคพบเห็นคนตกรถหนึ่งคนอีกแล้ว
เออ
คนตกรถอีกแล้ว
เออช่างแม่ง
กูว่ารอบนี้แม่งไปจอดเอ้ยนั่นไงเออไอ้ตรงประตูแล้วมันมันมันเปิดแล้วไงมันไม่ใช่สีแดงแล้วจอดมันต้องจอด
ไอ้ทางเปิดแล้วทางเปิดแล้วโอเค น่าสิผมว่าผมผมเตรียมปล่อยมือเตรียมกระโดดลงเลยเดี๋ยว
ใจเย็น
ใจเย็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
น่ะน่ะ
โอ้ย
เออ
กูไม่จอ
อ๋อจอดจอดโอเค
จอดจอดจอดเห็นไหม
จอร์ดเออ
โอเค ขึ้นไงวะ
ลัคกี้ลัค
เออ
สรุปตก
กี้คราฟนะปลาคาร์ฟเออ
ที่ครับ เดี๋ยวเพิ่งกดนะเดี๋ยวไม่มีรถมารับไอ้เหี้ย
มันกองใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มีทั้งกองมีทั้งโค้ง
มีฉาบ
พี่เจขึ้นไปข้างบนเนี่ย
อ๋อเราต้องเอาไอ้นี่มาตีใช่ไหม
ได้ฮะ
ไหนลองถือดิ
เปิดสารไอ้เหี้ย
เสิร์ชสารไข่ฟง
เฮ้ยอะไรอ่ะเครื่องอะไรอ่ะ
เข้าไปดูอะ
เฮียไปฟ้า
กระโดดเข้าไปหรือเปล่า
เปิดสารเร็วกัน
เฮ้ย นี่มันพัด
เจนซีฮ่องเต้วะ
มีของมีทองด้วย
นี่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 เดี๋ยวมีมีมีสูตรด้วย
เฮ้ยไอ้นี่มันเขาเรียกอะไรนะ หม้อปรุงยาโอสถปะ
อ๋อเนี่ยเอาพัด
หม้อปรุงยาโอสถ
พัดใส่กับ ใส่กับหม้อเท่ากับพัดเหล็ก ใส่เข้าไปดิ
เหี้ย
อันนี้มันจะเป็นของที่แบบโหดขึ้นใช่ไหม
อยากคาบของเหรอ
อ่าอ่าเดี๋ยวลองนะ
แล้วมันเอามายังไงอะ
มันก็ออกออกมาช่องนี่ไงออกมาช่องซ้าย
เออมันจะถุยออกมา
ว่าหมายถึงไอ้เนี่ย
เนี่ยมาแล้วพัดเหล็ก
บวนมาแล้วเฮียพัดเหล็ก
พัดเหล็ก
เหี้ยองค์หญิงพัดเหล็ก
ใช้ไงวะ
กูอยากรู้
กระบองยื่นได้หดได้
อ่าผมอยากได้
เอ้ยฝนตกว่ะข้างนอก
กระบองหงอคง
อ่าทีละคนแล้วกัน
โอบิโตะถือ
สัญญาเอาลมมากันแดดนะ
เดี๋ยว
โอบิโตะถือกระบองหงอคงนะ
เอ่อ
ไอ้เหี้ยโคตรใหญ่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฝนตกว่ะฝนตกฝนตกฝนตก
ลิงฟาดหัวแตกแก
พัดทำให้ฝนตกนี่เอง
อ๋อขอร่มเลยขอร่ม
เชี่ยมันมึงใหญ่ขึ้นเรื่อย
เฮ้ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคุณซันคุณซันเอาร่ม
ไอ้เหี้ยกระบองหงอคง บุเขาเขาเป็นบูคองแล้วในสุด
กระบองจงยืดออก โดดทุบ
เหล้าจุน furnace
เฮียเราจุนเฟอร์แนนด์
เรา
achievement
อืม
จุดนะเดี๋ยวกูต้องไปถือตรงไอ้นี่ลมอะแล้วมันเป็นลมที่กายด้วยนะ
โอ้
เอ่อครับไอของศักดิ์สิทธิ์สามอันที่แตกต่างกันในเอ่อ
ไอ้เหี้ย
Golden Furnace
แบบหยิบยากไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวกูหยิบแล้วบนให้แล้วมึงจับ
โอเค โอเคงั้นแปลว่าเราผ่านตรงนี้เนาะ
จับยังพี่แดน
พอเราผ่านตรงนี้
จับอยู่
โอเคปล่อย
อืม
ทำไมมันถือแปลกๆวะเดี๋ยวกูวางให้มันจับง่ายๆอยู่
ฝนตกแล้วพัดทำให้ฝนตกเองโอ้ยโอ้ผมว่าพัด
แต่กูเห็นคนคนติดประตูอะ
เพราะว่า ผมว่าพัดนี่ไปแล้วพัดผมเนี่ยพัดผมมันติดบันไดไปแล้ว
ประเด็นคืออะไรวะเนี่ยทำไมลมมัน
ไหน
คุณก็ถือดีๆสิพี่แทน
พยายามจะถือดีๆเนี่ยเหี้ย
โอ้ย
มันไม่ยอมยกไอ้เหี้ยยกที่ว่าทำไมแขนไม่มีแรงเลย
พัดอันแรกมันมันติดบั๊กไปแล้วอ่ะ
เออเออเออเกือบเกือบละเกือบละทำไมมันถือแบบไร้เรี่ยวแรงมากเลยไว้ลมเนี่ย
มันติดบั๊กอะออกไม่ได้ น่ะ
ดึงได้ไหม
ไม่ได้ติดบั๊กบันไดไปแล้วโคตรเศร้าเลย
แล้วลมมันทำอะไรได้วะเนี่ย
ก็ก็ลองออกมารับฝนเนี่ยลองมารับฝนดิมามาอุ
เออแล้วกลาง
อ่าไอ้เหี้ยบักแดกไอ้เหี้ย
ซานมา
เหี้ยติด
เออเออมา
อ่ามาเดี๋ยว
เขาขี่ลมมา
ดูมันดิ
เฮ้ยไปแล้ว
โอ้ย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 
กูสั่นก็ไม่ได้
มูซันสู่ดาวอังคารนะจังหวะนี้
ไปแล้วอ่ะ อ๋อลมบินได้
แล้วตกลงนี่มันทำอะไรได้มันทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เลย
ก็ยืดได้หดได้
อืมเอามาตีคอ
ไอ้เหี้ยแม่งห้อยเป็นโลบ็อกเลยสัส
เพนกวินนี่วะ
หรือมันได้ฝนแล้วมันลอยวะ
อืมไม่เกี่ยวมั้ง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้วกูจะลงยังไง
ปล่อยสิฮะ
ปล่อยแล้วลมกูจะไปไหนเนี่ย
มันก็ลงมาเพราะมันไม่มีคนถืออะ
อ่าอ่าอ่าได้ไหม
ประเด็นคือกูรู้สึกเหมือนเอ๊ะมันคุมทิศทางไงวะ
อะไร
ติด
ไม่ค่อยได้หรือว่าต้องโหนเอาวะเนี่ย
พี่เนพี่เนยังอยู่หรือเปล่าพี่เน
พอพี่เนเขาเขาเอ่อ
เฮ้ยว่า
เออเดี๋ยวกูเหวี่ยงแบบนักกีฬาโอลิมปิกก่อน
เดี๋ยวกูดึบดึบหน้าดึบหน้าดึบหลังได้อยู่เออมันใช้วิธีดึบหน้าดึบหลังเลย
โอเคฮะก็ที่นี่คงไม่มีอะไรละ
ที่นี่คงไม่มีอะไรแล้วโอเคปล่อยลมไอ้เหี้ย
Yeah, I think so. พี่เนอยู่ไหนเนี่ยผมดูวิวข้างล่างอยู่
เขาไม่อยู่แล้ว
โอ้ย
ไม่ไม่อยู่อะไรยังอยู่เนี่ย
ไม่อยู่แล้วเขาไม่อยู่ในห้องแล้ว
อ้าวเขาไม่อยู่ในห้องเหรอ
ไปได้บ๊ายบาย
ไปแล้วไปล่าสัตว์หางแล้ว
ไปไหน
ไปล่าสัตว์หางแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
นั่นแหละพี่เนอยู่นั่นน่ะเห็นไหมฮะ
พี่เนี่ยอยู่ข้างล่าง
พี่พี่แทนเห็นไหม
เขาเล่นอะไรอยู่วะเนี่ย
เขาเล่นดอกไม้ไฟอะ
แล้วกูจะลงยังไง
ทำได้ดี ว่าแต่ไอ้บ่อนี่คืออะไรไอ้บ่อ
อ๋อลงมา
บ่อทองคำตรงเนี้ยเหมือนบ่อกี้เลย
บ่อทองคำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนบออะไรบอ
พี่เนช่วยผมด้วยพี่เน
เออโอ้ยโอ้ย
ช่วยด้วยพี่เน พี่
แล้วหนึ่งผมไปไปเ
พี่ไทย
คุณก็แค่ปล่อยมือดิ
ปิดให้
ปล่อยมือมันก็ร่วงมาพร้อมลมอะ
เอา แทน
เหี้ย
อ้า
เขาทำอะไรวะ
เดี๋ยวอย่าให้กูต้องจับมือไอ้เหี้ยมันมาอยู่ช่องเดียวกันแบบนี้เนี่ย
ไม่มีทางเลือก
ผมอยากรู้ว่า
มันไม่มีทางเลือกจับหัวด้วยอะไร
ถ้าจับร่ม ประเด็นอะอยากรู้ว่าจับร่มเอ้ยผมจับร่มก่อนพี่เน
ไม่มีทางเลือกครับ
ผมจะจับร่มแล้วก็จับคุณมันจะไปได้ไหม มันต้องจับพี่เนก่อน
โอ้ยโอ้ยดูดูไอ้ข้างหน้าดิโอ้
โอ้ย กายกรรมผาดโผน
ต้องจับมือเลยผมอยากจับมือจับมือ มือเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ย ไอ้จะลบ
คุณก็ใช้อีกข้างหนึงก็ได้ปะ
อ่าคุณจับอยู่เนี่ย
คอหัก
สภาพ
เปล่าผมจับคุณอยู่
มุสานคอหักแล้วเอ่อตตอนนี้
เป็นร่มที่กากมากเนี่ยไม่สามารถวิ่ง
ไอไปว่าตอนนี้กูมองไม่เห็นตัวเองแล้วไอ้เหี้ย
ไปไม่ได้วะหนักเกิน
<laughs> พา พา landing ลงมาเลย
โอเค
ถ้าเป็นร่มสองอันจะเป็นยังไง
โอเคเฮ้ย
กูเห็นตัวเองสักที
ลูกโป่งอะเขาเขาได้ลูกโป่ง
<laughs> ผมได้ลูกโป่งชั้นดีไว้อันหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเอามือออกไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยผมอยาก จับเฮ้ยผมอยากจับเครื่องร่อนอะพาผมไปจับเครื่องร่อนสิ นั่นแหละนั่นแหละเครื่องร่อนอยู่ตรงนั้น
โอ้ยโอ้ย
ไหนเครื่อง
จับเครื่องร่อนพร้อมร่ม
แย่แย่แล้วผมเอามือออก
เครื่องร่อนนั่นน่ะข้างหลังอะ
โอ้ย ผมว่าผมติดอยู่ที่ตลอดกาลแล้ว
ไหน
เอ๊ะ
เอ่อแขนผมมันบั๊กไปแล้วนะโอเคแต่ก็ดีเพราะ
นั่นน่ะ
แมปมันคงไม่
คุณไม่เห็นน่ะ
ไม่เห็นเจอเลย
ไม่มีอะไรละ
น่ะน่ะน่ะ
อาจจะไป
เล่นยากกว่านี้
เล่นไอ้ objective หลักสักทีนะ
เล่นยากนะ
ไปชิงช้าสวรรค์เยอะ
ปล่อยโฮม
ชิงช้าสวรรค์นึกถึง Roblox เลย
ปล่อยโฮมปล่อยโคมลอย
ดื้อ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 
ช่วยไม่ได้
ไม่ปล่อย
นี่ไงร่มอะร่มอยู่ข้างหลัง
ช่วยไม่ได้อะตอนนี้แขนผมบั๊กไปแล้วนะผมออกจากจากรถไฟไม่ได้แล้ว
ร่ม เอ๊ะมันบ่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยว สรุปมันคือบ่ออะไร